เกิดมาคือมีนักซิ่งเลือดนักซิ่งอยู่ในสายเลือดใช่ปะ ก็เข้าใจได้ คือสิ่งที่เราควรจะ มีแล้วก็เตรียมตัวนั่นก็คือหนึ่งเลยนะเว้ย รถหนึ่งคัน ที่เราคิดว่าเราแม่ง คือมันต้องถามตัวเองก่อนว่าเราอ่ะชอบแนวไหน ยุโรปไหมหรือว่าญี่ปุ่น อะไรเงี้ยรถนะมาถึงกูไปถึงรถได้สัตว์ ชอบไต่หรือชอบเหิน ต้องถามตัวเองแล้วว่าไต่หรือเหินอ่ะอันนี้คือสาระนะกูไม่ได้สาหร่ายนะ อ่ะ ไต่หรือเหิน ถามตัวเองเลยว่าเอ้ยกูแม่งชอบเหินหรือว่ากูชอบไต่วะอะไรเงี้ยถามตัวเองก่อนเลยสิ่งแรก แล้วพี่ครับแล้วผมจะรู้ได้ไงว่าผมแม่งไต่หรือเหินนะพี่มึงก็ขับไปเรื่อยๆอ่ะหนีตำรวจไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้ามึงคิดว่ามึงเหินแล้วมึงหลุดง่ายกว่าไต่มึงก็ไปเหินแค่นั้นเอง สิ่งแรกผ่านไปนะ สิ่งที่สองคือ สมมติว่ามึงชอบไต่ มึงก็ต้องมาเลือกแล้วว่าคันไหนที่แม่งไต่ได้ เก็ตปะ เก็ตไหม สมมติว่ามึงชอบไต่ใช่ปะ เองก็ต้องแบบว่ามาหาแล้วว่าเอ้ยคันไหนแม่งไต่ได้วะอะไรเงี้ยเอ้ยคันไหนแม่งไต่ง่ายวะเอ้ยคันไหนแม่งไต่ยากวะอะไรเงี้ยเอ้ยคันไหนแล้วแม่งไต่สะบัดวะ อะไรเงี้ยเอ้ยคันไหนแล้วแม่งไต่แล้วแบบลงเป๊ะวะอะไรเงี้ยใครวะก็ต้องหาแล้ว พอเราหาจนเจอแล้วเนี่ย เราก็ฝึกขับคันนั้นจนชิน ขับชินเพื่ออะไร ขับชินเพื่อว่ามึงเนี่ยจะได้รู้ว่ารถเนี่ยองศามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยพอมึงช่ำ พอมึงชิน มึงก็มาไต่ อย่างสองผ่านไปอย่างสามนะครับ ถ้าสายไต่นะ พยายามหาเหลี่ยม ที่เรามั่นใจที่สุด เหลี่ยมที่เรามั่นใจที่สุดอะเราหาเลยหนึ่งเหลี่ยมคือนักขับอะ มันต้องมีหนึ่งเหลี่ยมไป ถ้าเปรียบเทียบเป็นตัวละคร ROV ก็ ulti อะ ROV อย่างเงี้ยยอนเมียนติใช่ปะ ulti ก็คือใช้แล้วแม่งก็คือแบบโหดอะอะไรอย่างเงี้ย นักขับก็เหมือนกันมันต้องมี ulti มันต้องมีมันต้องมีหนึ่งเหลี่ยมที่มึงแบบเป็น king อะ แบบเป็น king ของจริงอะที่แบบมึงมาแล้วมึงต้องรอดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ย มึง get ปะ แล้วหาให้เจอ พอหาเจอปุ๊บก็ฝึกขับไปเรื่อยๆประมาณนี้ครับผม นี่แหละสามอย่างนั่นแหละ ไม่ได้มีอะไรมากมายเลย ค้นหาตัวเองว่าชอบแนวไหน แล้วก็ หารถที่ตัวเองชอบ ขับให้มันเก่ง แล้วก็หาเหลี่ยมซะ ที่เหลือก็คือเวลาแล้วแหละ ใช่ ที่เหลือก็คือเวลาแล้วแหละ เวลามันจะบอกมึงเองอะ เยสพอกูสาระกูก็สาระอยู่นี่ว่ะไอ้เหี้ย เย็ดแม่ คนน่ารักมักใจร้ายนั่นแหละ เออ คือเอาจริงๆมันอาจจะมี detail มากกว่านี้แต่แบบหลักๆของพี่อ่ะสามมันคือสามข้อนี่แหละ เราชอบไต่หรือเหิน ของส่วนถ้าถามพี่เนี่ยพี่ได้หมดแต่พี่ชอบไต่เพราะไต่มันง่ายกว่ามันแบบ สำหรับพี่มันง่ายไงมันแบบ ไต่วัดเหลี่ยมไปเลยอ่ะใครแม่งนิ่งกว่าก็คือจบอ่ะ ไต่นี่คือมันต้องวัดความเป๊ะ แล้วก็ความนิ่ง แล้วก็ความชำนาญ คือมึงไต่มั่วๆไม่ได้อ่ะถ้ามึงไต่มั่วๆก็คือแบบมันก็ลงมั่วๆเหม่อๆรถพังเลยนะ ถ้าไต่มั่วๆแล้วลงมั่วๆเนี่ยรถพังเลยเออนั่นแหละ ไต่มันคือ the best แล้วสำหรับพี่อ่ะ พี่ก็ไต่ รถที่พี่ชอบก็ GDB Tag 32ทั่วไปอ่ะรถที่มันไต่ได้อ่ะ เออ แล้วก็เหลี่ยมที่พี่มีในหัวก็ มีเยอะครับ ถ้าดูพี่ถ้าเกิดดูพี่ขับบ่อยๆจะรู้ว่าพี่ไปเหลี่ยมไหนมาก มีเยอะอะเหลี่ยมที่ไปอ่ะ ถ้าเป็นตำรวจตามเนี่ยถ้าเกิดมาอย่างเงี้ยตำรวจรู้แล้วว่าไปไหน เนี่ย ไม่ไต่ข้างหน้าเนี่ยก็เลี้ยวซ้ายลงเนี่ยเออ คือพี่จะไปเลี้ยวลายเดิมๆของพี่อะลายเดิมๆของพี่อะเนี่ยมาปุ๊บเนี่ย ลายพี่อยู่ในหัวเยอะมากเนี่ยไต่เนี่ยก็ได้เนี่ย พอไต่เสร็จแล้วมันยังตามอยู่ใช่ไหมก็ขี่มาต่อแล้วก็ไต่ต่อ อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดไต่ปุ๊บมันยังมาอีกแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆอ่ะ เหลี่ยมต่อไปคืออะไรข้างหน้าเราละ เนี่ยแล้วก็ไปข้างหน้า หลักๆคือมึงต้องจำแผนที่ให้ได้อ่ะใช่จำให้มันได้แผนที่อ่ะ เนี่ยพอมาข้างหน้าปุ๊บมึงเลือกเลยว่ามึงจะไปไต่ไหนแต่ที่ไปประจำก็คือเนี่ยไต่หน้าเนี่ย ไต่หยอดเลย พอหยอดปั๊บก็สะบัดรถทีนึง เออ เนี่ยมันก็จะเข้าแก๊ปพี่แล้วเนี่ยปะ ถ้าดูคลิปบ่อยๆจะดูว่าพี่แม่งมาบ่อยมากลายเนี่ย เนี่ย ไหนปะมันก็จะมีลงข้างบน ลงตรงนี้แล้วก็ลงตรงกลางนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดไต่ปุ๊บเฮียแม่งไม่หลุดว่ะพี่ดอมแม่งมาอยู่อ่ะไม่มึงไม่ต้องคิดมากอย่าโลกมึงขี่มาเรื่อยๆมึงจะขี่พุ่งตรงไปข้างหน้าก็ได้อยู่ที่มึงอ่ะหรือมึงจะขี่หักซ้ายมาก็ได้ แต่พี่จะหักซ้ายเพราะพี่ชอบแบบ ชอบความท้าทายไง หักซ้ายมาปั๊บ ปั๊บใช่ไหมมันตามอยู่ใช่ไหมตรงไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆมึงจะตรงยาวไปนู่นก็ได้นู่นเลยอ่ะ หรือมึงจะวัดเวทใหม่ ไต่ที่เดิม เนี่ยวัดเวทเลย ไต่ที่เดิมเนี่ย เนี่ยถ้าเกิดลงอย่างเงี้ยตำรวจอ่ะส่วนมากอ่ะมันจะลงข้างล่างเอาไว้ไม่ลงรูกลางก็ลงรูนี้ พอลงอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยโอกาสรอดมึงเยอะแล้วเพราะว่าก่อนมันจะอ้อมถ้าเกิดลงรูกลางใช่ไหมสมมตินะถ้าเกิดตำรวจลงรูกลางใช่ไหมเนี่ย ถ้าตำรวจลงรูกลางอ่ะมันต้องขี่อ้อม ไกลอยู่นะกว่าจะถึงเราอ่ะ แต่ถ้าเกิดมาลงรูซ้ายเนี่ย มันก็แค่อ้อมแค่นี้มันก็ถึงเราง่ายแต่กว่ามันจะอ้อมมาเราก็ไปนู่นแล้วดาวอังคารแล้วใช่ป่ะล่ะ ประมาณนี้เว้ย คือมันต้องมีเหลี่ยมในหัวอยู่ตลอดเวลาเว้ย อันนี้คือพี่ขับนะอันนี้คือ มุมของพี่นะ ใช่ อันนี้คือที่ของพี่คือคนอื่นอาจจะขับไม่เหมือนพี่ก็ได้เขาอาจจะขับแบบ ไม่รู้อ่ะกูไม่รู้ว่าเขาขับยังไงอ่ะแต่กูขับอย่างนี้อ่ะ เออ ทุกไต่ที่ผมไปคือมันต้องมีที่รองรับเสมออ่ะเนี่ยแต่ไต่เงี้ยใช่ป่ะอ่ะถ้าเกิดไต่เนี้ยแม่งตามอยู่ใช่ป่ะเราต้องไปต่อแล้วไปตรงไหนพี่ข้างหน้าเนี่ย มีเยอะอยู่เนี่ย มาไต่ได้ต่อเนี่ยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าไต่นี่ปุ๊บแม่งตามต่ออีกก็ combo ต่อเลย เป็นลายที่ผมขับประจำอ่ะเนี่ย แล้วก็เหินเนี่ย เหินประมาณนี้ เนี่ยประมาณนี้ เห็นนะประมาณนี้ตำรวจก็จะมีเลยบ้างมีไม่ถึงบ้างอะไรเงี้ยแต่ถ้ายังตามอยู่ก็เหมือนเดิมข้อแก๊ปเดิมเลยก็ แต่เดิมอ่ะ เดี๋ยวจะน่าจะตัดเอาลง เนี่ยก็เนี่ย นะฮะเนี่ย เหมือนเดิมเลย วนอยู่อย่างเงี้ยทุกวัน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 มันก็จะเดี๋ยวมันก็จะเป็นเองอ่ะ อันนี้ confirm เพราะว่า พี่ขับจนพี่รู้แล้วว่าแม่ง ทางที่มันไปอ่ะมันมีเหลี่ยมไหนที่มัน boost เบรกได้บ้าง get feel ปะ ขับจนรู้ว่ามันมีตรงไหนที่มันเนินไหนที่มัน boost ได้บ้างอะไรเงี้ยมันแบบ นั่นแหละเรื่อง boost เบรกก็ต้องไปฝึกเพิ่มอ่ะ ใช่มันเป็นเรื่องของการจำ map เดี๋ยวนะกูหิวข้าวนะเนี่ย แล้วกูไม่มีข้าวด้วยเดี๋ยวมึง นั่นแหละมันก็ประมาณนี้เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูอีกลายหนึ่ง อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งลายที่ผมมาบ่อยมากเนี่ยมาบ่อยมากเลยอยู่วัดก็มาบ่อย ไปไหนก็มาบ่อยอ่ะใช่ มันดู ง่ายๆดิไม่ซับซ้อน แต่จริงๆมันก็ไต่ได้หมดแหละให้ไต่อะ แต่พี่เป็นคนขับเป็นลายไปขับเป็นลายอะ step แรกถ้าไม่รอด step 2ต่อ step 2ถ้าไม่รอดอีก step 3ต่อ step 3มึงยังตามมาอีก step 4 step 4มึงยังตามมาอีก step 5 step 5เนี่ยจะเป็น step นี้ไป เนี่ยถ้าเกิดไปบนฝั่งนี้มาแล้วใช่ปะ มันยังตามมาอยู่ใช่ไหมก็ซึ่งผมพี่ก็เคยเจอมาก่อนไอคนตามเหนียวๆอ่ะเก่งๆอ่ะมันตามได้อ่ะ กูมาตรงนี้เลย เนี่ยมาตรงนี้เลยและนี่คือ ulti เลย อันนี้คือ step 5เนี่ย ไต่เนี่ยเขาเรียกว่าไต่ดอม ไต่เนี่ยตำรวจเขาเรียกกันว่าไต่ดอม ทำไมพี่ดอมเพราะไม่รู้ว่ะไอ้เหี้ยต้องถามเขาว่านะครับ เพราะว่าเนี่ยพี่เนี่ยมาไต่เนี่ยไต่ตลอดเนี่ยแล้วก็ลงเป๊ตลอด พอลงตัวนี้ใช่ปะตำรวจอ่ะแม่งจะชอบชนเหลี่ยมไว้แล้วแม่งก็จะชอบลงข้างล่าง ตัดทุกเป็นตลอดไม่รู้เป็นเหี้ยเหมือนกัน ทุกครั้งโอกาสอะถ้าเกิดขับมา10 รอบอะ ตำรวจจะตามมาเป๊ะๆประมาณ2 รอบ อ่ะลงน้ำอ่ะ8 รอบอันนี้คือที่นับในใจนะ แต่ถ้าเกิดพี่ดอมครับผมไต่แล้วแม่งยังตามอยู่พี่ดอมแก้ไงเดียววะเหมือนเดิมเลยน้อง คิดเหลี่ยมรองรับเสมอว่าเราจะไปต่อก็เนี่ย ตามลายเลย combo เลย เนี่ย combo หน้าเนี่ย เราสามารถ มองที่ขวาบนนะเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเล่นสั้นหรือว่าเล่นไกล เราสามารถคิดได้ เล่นได้ถ้าเกิดเล่นสั้น ก็เนี่ยแค่เนี้ย เนี่ยอันนี้คือเล่นสั้นเนี่ยแค่เนี้ย ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยเล่นสั้น แต่อย่าคิดสั้นนะไอ้สัตว์เจ็ดแม่ เนี่ย อันนี้คือเล่นสั้น อันนี้คือเล่นสั้นเพราะส่วนมากตำรวจพอเห็นเราอยู่บนนี้ใช่ไหมเขาก็จะเหินมาข้างล่างเราเหินไม่ถึง เขาก็ต้องไปอ้อมมาใหม่กว่าจะเหินขึ้นมาเราก็ไปนู่นแล้ว ดาวเสาร์แล้วอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้เว้ย ซึ่งตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่พี่มาบ่อยมากอยู่วัดนะ เหลือมึงพี่ดอมครับแล้วเล่นยาวเหรอพี่เล่นยาวเล่นไงพี่เล่นยาวเดี๋ยวจะช่วยดู เล่นยาวนะของพี่ก็ยาวนะน้องบอกก่อน อันนี้คือเล่นยาวนะเล่นยาว อันนี้คือเล่นยาวเนี่ย เล่นยาวก็จะมาอยู่บนไฮเวย์ ซึ่งไฮเวย์ตรงนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่โคตรพีคเพราะตำรวจแม่งจะชอบไปถึงทุกครั้งเลย มา10 ครั้งโอกาสถึงแค่1 ครั้งอ่ะแต่ก่อนแม่งตลอดแม่งไงที่วัดอ่ะเจอผมเล่นเหลี่ยมเนี่ยตลอดแม่งตกไปข้างล่าง 3-4 คันอ่ะตลอดเลย ซึ่งมันก็ไม่ถามว่ามันยากไหมมันยากแหละสำหรับคนที่เพิ่งขับรถ สำหรับพี่คือพี่ขับบ่อยแล้วไงเนี่ยลายพี่ก็มีประมาณนี้แหละ ใช่ แล้วก็ฝึกขับทุกวันน่ะขับไปเรื่อยๆทุกวันทุกวันเดี๋ยวมันก็จะเป็นเองอ่ะ คนอื่นขับยังไงไม่รู้นะแต่พี่ขับอย่างนี้นะครับ และผลงานก็มีให้เห็นด้วยว่าแม่งรอดจริงๆแม่งไม่ใช่เหลี่ยมมันไม่ใช่เหลี่ยมแบบอบตอ่ะ มันไม่ใช่เหลี่ยมที่แบบขายฝันอ่ะ